เด้พี่น้อง ยายบลย่างออกมาเล่น ย่างออกมาเล่นข้างทางบ่อนเก่านี่ละพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งเห็ด เห็ดขอนสนเด้นี่พี่น้อง เห็ดขอนสนเด้นี่ แต่ก่อนหมู่ก่อนน่ะมันเน่าไปแล้ว ที่มันเกิดอยู่ในเหง้า ที่มันเกิดในเหง้ามันเน่าไปแล้ว บัดนี้หมู่นี่เกิดมาใหม่นี่ ดอกโคตรอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันสมบูรณ์ มันสมบูรณ์ แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว มันเกิดแต่ยามใดบุ เป็นดงเป็นป่าเลยพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ดิ เนี่ย อยู่ใต้ใบไม้แม่นเบิดเลยพี่น้อง มันใบ มันสีคือกันเด้กับใบอัน ใบโอก แม่นเบิดเลยพี่น้อง เพีย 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 แม่นเบิดเลย เห็ดขอนสน นี่ ปีลุนบ่ต้องไปหาไกลดอกพี่น้องเอ้ย คันอยาก นี่ แม่นเบิดติ เห็นบ่ โอ้ จับกล้อง ถ่ายกล้องก็ได้เนาะ เพีย แม่นมาเบิดพี่น้อง แม่นมาเบิดเลย พี่ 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 แตกมายุมาเยะ แตกมายุมายี่อยู่นี่แม่นเบิด แม่นเบิดล่ะพี่น้อง พุ้น แม่นเบิดพี่ แม่นเบิด เพีย แต่ว่ามันบานแล้ว มันบานมันเฒ่าหมดแล้ว เห็ดขอนสนสีน้ำตาล เห็นบ่พี่น้อง สีมันคือกันกับใบไม้ แม่นไปเบิดเลยเด้นี่ แม่นไปเบิดเลย อันนี้มันเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังบุ เห็ดตะปู <laughs> เห็ดตะปูพี่น้อง เห็ดตะปู หลายคัก บืดบ่อยาก มีแต่เห็ด เห็ดอันนั้นคือบ่เกิดได้ปะ เห็ดดำหวานแหม คือบ่เกิดได้ปะ <laughs> อันนี้เห็ดตะปู พี่น้อง เห็ดตะปู เห็ดตะปู แม่นไปเบิดอะโลดพี่น้อง อื้อ อยู่ใต้ใบไม้นี่ แต่แนวเดียว เป็นป่าเลย เป็นป่าเลย มีแต่แนวเดียว มีแต่เห็ดพี่น้อง บ่เลี้ยงว่า ไปหาอยู่โคกมันก็เบิดบ่อยาก นำเหง้า นำเหง้าสนเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆ แม่นเบิดพี่ นำเหง้าไม้นี่ แม่นเด้น่ะ ดอกเห็ดเด้นั่นพี่น้อง มันไม่แนวใดเด้ ดอกเห็ดคักๆ เลยน่ะ เฮ้ย หลายคัก หลายคักหลายแน่ แม่นเบิด ยายบลบ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งตอนที่ว่ามัน ก็บ่ย่างมาจักเทื่อ มันหนาว นี่เด้ อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้องว่า เห็ดอีหยังบุ อันนี้ เออ เห็ดหาด เห็ดอีหยังก่อ เห็ดอีหยังก่อที่มันเป็นยางน่ะแหม เห็ดหาดหรือเห็ดอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ ย่างมาหาเล่นมาเบิ่งเห็ดซื่อๆดอกพี่น้อง โอ้ย กล้องก็ได้เนาะ นี่แม่นเบิด ตุปุติปิปุยุปิยิอยู่นี่ แม่นเบิดพี่น้อง นี่แต่เห็ด เห็ด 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 เฮ้ย หลายคักหลายแน่ มีแต่เห็ด ยายบลสิพาย่างไป ตะเว็น 3 โมงพี่น้อง ตะเว็นบ่าย 3 โมงเลยนี่ เบิ่งตะเว็นบ่าย 3 โมงพี่น้อง สิตกภูเขาแล้ว ยายบลพามาย่างอยู่ทุ่ง ทุ่งหญ้าเนินหญ้านี่ โอ้ย ย่างหนาวเลยพี่น้อง เบิ่งไอ้ต้นอันนั้นฝรั่ง หวายฝรั่ง ต้นหวายฝรั่งพี่น้อง มันเกิดขึ้นมาใหม่ มันใหญ่บ่ได้ มันใหญ่บ่ได้ แบบว่ามันหนาว มันลบศูนย์เนาะ มันลบศูนย์แล้วมันก็เลยเปื่อยแหมพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้ามันก็เริ่มเปื่อย เริ่มเน่า เห็นบ่พี่น้อง มันเน่า มันเปื่อยไปเบิดแล้วเด้นี่ เน่าไปเบิดแล้วพี่น้องจ้า เปื่อยมันเน่าแล้ว เพราะว่ามันหนาว ยายบลย่างเลาะเบิ่งว่าหามันมีเห็ดถั่วว่ะ เพิ่นว่ามันเกิดนำจั่งซี้ล่ะ นำทุ่งหญ้าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันบ่มีดอก ย่างมาหาเลาะ เลาะเบิ่งเลาะเล่นซื่อๆล่ะพี่น้อง อันบ่อนยายบลมาถ่ายดอกฟันสิงโตให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ ณ ตอนนี้มันก็โรยราไปหมดแล้ว อุ้ย บ่ออกอายห้วยๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย สิไปไสได้เนาะ <laughs> มันไปไสบ่ได้ดอก มันหนาว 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 หนาว ไปไหนไม่ได้หรอกทุกคนเอ้ย ย่างเลาะๆอยู่นำหมู่นี่ล่ะ สองมื้อสามมื้อก็ลงมาเทื่อหนึ่ง พู้น ย่างไปทางพู้น ย่างไปทางบนสะพานพู้น มีเก้งมีกวางมาบ่มื้อนี้ นั่นเด้ บางหันยายบลย่างไปหั้นพี่น้อง บางหันยายบลย่างไปหั้น เห็ดหลายนั่นล่ะ อยู่คูนั่น มันว่ามันมีต้นโอกต้นสนเด้ ต้นสน ต้นโอกต้นสนพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ บานเบิดแล้ว บานเติงเคิงเต็งเข่งเบิดแล้ว เฒ่าแล้ว มันหลายโพด จักสิเก็บไปหยัง จักสิเอาไปหยัง ไปโคกไปป่าก็บ่มี ก็ไปสวนซื่อๆ ล่ะพี่น้อง บ่เก็บได้แล้ว มันบ่มีผู้กิน กินบ่เบิด แล้วเบิ่งแอปเปิลต้นนี้พี่น้อง เบิ่งแอปเปิลเพิ่นโลน เห็นบ่ กองอาญะอยู่ กองอาญะอยู่ใต้ขี้ดิน เบิดแล้วเด้ เบิดแล้ว มันจะกลางกลางจางแล้ว พุ้นละ ปีหน้าฟ้าใหม่ หิมะเบิดพุ้นละ มันจังสิป่งบัดนี้ มันจังสิป่งไอ้นั่นดอก แล้วเบิ่งเพิ่นปลูกบักอึ พี่น้อง อันแต่กี้บ่เห็นของเพิ่นดอก แต่กี้บ่เห็นของเพิ่น มันคาต้นไม้ มันคาไอ้นี่ไม้ แล้วบ่เห็น ก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ บัดนี้อัน พออันนี้มันโลนแล้ว ใบโลนแล้วพี่น้อง บัดนี้ สวนนั่นเพิ่นนั่น บักอึเพิ่นน่ะหน่วยโคโลเคเลอยู่สีเหลืองเด้ บักอึที่เขาไปเฮ็ดไอ้บักอึฮาโลวีนน่ะแหมพี่น้อง ที่เขาไปเฮ็ดบักอึฮาโลวีน โอนโตนเอ็นเต้นอยู่ <laughs> โคโลเคเลอยู่ในสวนเพิ่นน่ะ สวนการ์เด้นเพิ่นเห็นบ่ มันสิเป็นกรีนเฮาส์พลาสติก กรีนเฮาส์พลาสติกเด้ ของเพิ่นเป็นพลาสติกใสนะ เป็นพลาสติกใส แต่ว่าของพ่อใหญ่มันเป็นกระจก เพิ่นก็ปลูกได้ จนว่าฮอดพี้ละ หิมะลง เห็นบ่ หน่วยบักอึเพิ่นเหลืองโคหมูโคเมอยู่ อันนี้ก็บ้านพ่อใหญ่ เออ เอาย่างไปย่างต่ออีกก่อน ย่างยืดเส้นยืดสายจักหน่อย นีโน่ นีโน่ นีโน่เอ้ย ยายบลถืกลมถืกอีหยังแน่หรอ แบบ อันนี้แม่พี่น้อง ไอ้ เป็นสะอึกแหม เอ้า หมากแอปเปิลเหลือหน่วยหนึ่ง เก็บไปให้ดีโน่ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวรอดตาจังใดวะหน่วยหนึ่ง โอ้ ผุ่นหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวกัดให้นีโน่ก่อนพี่น้อง กัดอันนี้ให้นีโน่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นไปเก็บอันนั้นมาให้ แล้วเบิ่งเห็ดอัน เห็ดขอนสนมันเกิด ยายบลบ่ได้ถ่ายเบิ่ง มันเน่าบ่แล้วล่ะ เน่าบ่แล้ว เกิดอ้อมเลย มันเกิดอ้อมมันตอสนเลยพี่น้อง ตอนมันนั่นเกิดใหม่ๆ งามงาม ยังเออเอออยู่ ยายบลบ่ได้มาถ่าย นีโน่มานี่มา หวาน แซ่บแซ่บแซ่บ มันเถียแล้ว แอปเปิลเทียแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่สอนรถแทรกเตอร์ ไปจับไปลากไม้ มันเกิดอยู่ต่อ มันบานไปแล้ว มันเฒ่าแล้ว เน่าแล้วพี่น้อง ว่าย่างออกจากกำลังกายจักหน่อย จั่งจะมาเฮ็ดแนวกิน อุ้ย เย็นคักเย็นเนี่ย ปอกผักยายบลพี่น้อง ปีนี้ซบเซา <laughs> ปีนี้ซบเซา ปีนี้ซบเซา ไม่มีผักงาม งามเด็กก็กินบ่เบิด นี่มันคือลมแท้บัดนี้ ทำไมลมจังเลยบัดนี้ ตาย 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 เย็นมือจ่อยๆ ไป ยายบลแล่นจักหยอกๆ กันเด้อพี่น้อง แม่พี่น้อง แล้วเบิ่งยายบลย่างมาฝั่งเก่า ย่างมาทางนี่ ทางที่ว่าอันพ้อหมูมื้อนั้น เห็นบ่ ยายบลย่างมาหมดทางมาพ้อหมูมื้อนั้นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเห็ดตอนี่ อ้อมตอโล่งกว้างเลย จักมันเห็ดอีหยังบุ เบิ่งแล้วเบิ่ง โอ้ย คืองามคักงามแน่แต่พี่น้อง อุ้ย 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 โอ้ย ตกขี้ตมแล้วบาดนี้ นี่ล่ะบ้านพ้อหมู พ้ออยู่นี่ล่ะ พ้ออยู่นี่ล่ะพี่น้องหมู <laughs> เมื่อยายบลแล่นนำอ่ะ นี่ล่ะมันมากินน้ำอยู่คลองนี่ล่ะ กลับคืนก่อนบัดนี้ มาไกลแล้ว โอ้ย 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 ไปได้บ่บัดนี้พี่น้อง ยายบลสิไปฝั่งนี้เด้อบัด ไปฝั่งนี้สิไปได้บ่วะ มันนั่น เป็นตามีเห็ดคือหยังไงเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ แล้วเบิ่งตอเดียว จะมันเห็ดอีหยังบุนี่ ดอกฮ้าวกระด้งนี่ นี่มื้อนั้นยายบลถ่ายรูปอยู่ต้นนี่ ต้นไม้ต้นนี่ล่ะ บัดนี้หมูมันเลยกินน้ำอยู่ในนี้นี่ ลงมากินน้ำอยู่ในแอ่งนี่ มันตะแล่นลุ่ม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 ขึ้นไป ยายบลก็ตกใจนะ แล่นนำหมูวะนี่ ยายบลสิขึ้นไปทางนี้สิไปได้บ่นอพี่น้องเนาะ โอ้ บ่คือว่ะ มันจังไดเลย เบิ่งกันนะ สิลองไปเบิ่งกันนะ มันสิไปได้บ่ นี่ฮะนะ ที่ยายบลถ่ายมื้อนั้น ใบมันโลนหมดแล้วพี่น้อง ใบมันโลนหมดแล้ว งาม ใบของเขาสวยมาก ไปย่างกลับบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน ทุ่งหญ้าพี่น้อง ยายบลก็ย่างมาแต่ทางพุ้นละ ฝนตกรินเด้พุ้น ทางภูเขาพุ้น นั่นน่ะ ทางภูเขานั่น ฝนตกริน เอา รถผู้ใดมา มันคืออยากอายเขาแท้ ฮ้อนแล้วปะนี่ ปีนขึ้นมาฮ้อนเลยพี่น้อง ไป ยายบลสิพาเมือค่ะนี่ เดินเมือไป ออกกำลังกายไป พู้นละบ้าน สว อยู่พุ้น นี่ละ แล่นนำหมู แล่นนำบนนี่ละมื้อนั้น พี่น้องสวยบ่ สวยบ่ ใบเอ็นเมเปิล ใบเมเปิลสวยไหม ไปย่างเมือ โอ้ย เดี๋ยวบนย่างตาเหลียวเบิ่งแต่เห็ดเด้ เดี๋ยวเบิ่งเห็ด มันสิมีเห็ดขอนสน มันสิมีเห็ดถั่ว เห็ดอิหยังก่อ เห็ดดำหวาน แต่มันบ่มีดอก จะมันเกิดนำจังใด แต่ว่าเห็ดขอนสนนี่โอเค ฮู้ว่ามีอยู่ทั่ว อยู่ทั่วๆ ไปเนาะ แต่ว่าเห็ดถั่วกับเห็ดขอนสนยายบลก็ โอ้ย เห็ดดำหวานยายบลก็พยายามเบิ่งอยู่ แต่มันบ่เห็นดอกพี่น้อง เบิดแล้วล่ะ บ่มีแล้ว แต่ว่าก็เบิ่งซื่อๆ ดอก จักสิเอาไปหยัง มันบ่มีผู้กิน เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายบลย่างออกกำลังกายแวบๆ